คลิปนี้เราจะไปชมวิวที่โคตรสวยนอนหาดสีชมพูวิ่งหนีมังกร komodo และดำน้ำกับฝูง Manta ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไป daytrip komodo กันนะ เป็น1 วันของการพักน้ำนะ เป็นไปเดินเที่ยวดูตัวมังกร komodo แล้วก็ King Beach แล้วขึ้นยอด เขาจุดชมวิว นะครับไป เช้ามาก เช้ากว่าวันดำน้ำอีก
วันนี้ครับเราก็ต้องตื่นเช้าครับมีแท็กซี่มารอเราอยู่แล้วครับที่หน้าโรงแรมเพื่อพาเราไปขึ้นเรือที่ท่าเรือครับคือท่าเรือที่เกาะ komodo เนี่ยโหเพียบเต็มไปหมดครับไม่ว่าบริษัทไหนบริษัทต่างๆก็จะใช้จุดขึ้นเรือที่ต่างแตกต่างกันไปครับอาจจะไม่ใช่ท่าเรือเดิม เรือที่เราขึ้นไปเที่ยวนะครับ one day trip เนี่ยก็จะเป็นเรือแบบสปีดโบ๊ทลำใหญ่ครับมีความปลอดภัยสูงเลยทีเดียวมีการ briefing เรือต่างๆครับ ที่แรกที่เราจะขึ้นเกาะคือพาดาไอซ์แลนด์ครับเกาะนี้เป็นจุดชมวิวครับ คือถ้าเกิดใครมาเที่ยว komodo ครั้งแรกๆครับก็จะต้องเดินขึ้นจุดชมวิวที่นี่ครับแทบทุกคนครับ
800 เมตรจากระดับน้ำทะเล อ่อนๆ
เป็น trekking เบาๆครับแบบมีบันไดไม่ยากมากครับ เอาจริงนะเดินมาแค่100 เมตรเนี่ยผมก็ว่าวิวแม่งสวยมากแล้ว
พักแรกของ ภาษาไอซ์แลนด์ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะ komodo
แต่ว่าเรา
นี่ยังมีงูเห่าอ่ะได้ยินเสียง
ยัง
ข้างไหน ได้ยินเสียงงูเห่า
เสียงที่ได้ยินก็คือ หอบ
เขาบอกไม่เอาอะไรขึ้นมาไม่เหรอ
พวกเราไม่ได้รีบแวะกันทุกป้ายทุกซอยทักทายดอกไม้ใบหญ้าครับเอะอะดูวิวเอะอะดูวิว ก็วิวมันสวยสมคำล่ำลือมากครับแดดจ้าจ้าภูเขาเขียวๆทะเลสีครามชนะไปเลย
ตอนนี้เรากำลังจะก้าวขึ้นไปถึงจุดพักครึ่งทางครับ
ด้านบนนี้ครับเราจะเห็นอ่าวทั้ง3สีขาวดำชมพู กว่าจะมาถึงยอดนะครับโอ้โหก็เล่นกับเอาเรื่องเหนื่อยลากกันเหมือนกันครับผมและทุกคนก็ต้องมาถ่ายกันที่จุดนี้ครับสวยงามครับเป็นจุดเช็คอินของทุกคนครับที่ขึ้นมาพาดาไอซ์แลนด์ จังหวะขาลงครับค่อนข้างชันครับมีเสียงแว่วมาครับใช้กล้ามเนื้อตูดช่วยขานะครับขาเราก็จะได้ไม่เมื่อยมากครับ
Station ต่อไปก็ มานั่งชิลบนเรือได้ปะ
ไม่เอาเลยแล้ว
เหนื่อยจัดเดี๋ยวนั่งบินโดรนให้ท้ายเรือ
ไปขึ้นเรือกัน
สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ที่ Pink Beach อำเภอ komodo ตอนนี้เราก็อยู่ที่
Energy aggressive
เรือ เลสเวลพาเรามาเที่ยว Pink Beach ครับวันนี้ คอยติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับสำหรับคลิปนี้ ไม่เหนื่อยเลย นี่ฮะ Pink Beach ฮะ
พิงเวท
จุดถัดมาที่เราเที่ยวกันก็คือ Pink Beach นะครับ หรือว่าชายหาดสีชมพูครับ หาดทรายสีชมพูครับ เกิดจากเศษปะการังสีแดงที่แตกหักแล้วโดนพัดขึ้นหาด จึงทำให้กลายเป็นสีชมพู พี่ไกด์บอกว่าปะการังสีแดงนะ มักจะเจอตรงอ่าวตรงนี้เท่านั้นเลย ชายหาดพิงค์บีชนะครับ นอกจากจะมีหาดสีชมพูแล้วครับ น้ำทะเลครับก็ใสแจ๋วครับ ไม่ว่าหาดไหนครับที่ komodo น้ำใสน่าเล่นทุกหาดครับ พวกเราก็อดใจไม่ได้ครับ ลงไปนอนแช่ครับ จุดต่อไปครับก็คือ Komodo National Park ครับ เราก็มาถึงแล้วครับ เกาะ komodo อุทยานแห่งชาติครับเป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติเกาะ komodo มีกา อยู่ข้างบน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูนะ เขาบอกว่า trekking short or medium ประมาณแบบนิดหน่อยเงี้ยเดินไปดู กะว่าเห็นแล้วก็จบละ Komodo Dragon Let's go ซึ่งเป็นจุดแบบ trekking เบาๆครับ เดินชมสวนชมป่าชมไม้ครับ เพื่อเข้าไปดูเจ้ามังกร komodo ครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่เกาะ komodo ครับ เป็นอีกหนึ่งเกาะที่เราแวะมาเที่ยวครับ ระหว่างทางที่เดินเที่ยวครับ ก็จะต้องมีไกด์ครับ อย่างน้อย1คนครับ แต่ของเราไปคนเยอะเขาจะมี1คนหน้าครับ1คนหลังครับ ถือไม้งามครับ โอ้โห มังกร komodo ที่นี่ครับ กลัวไม้งามครับ ตัวมันเหม็นๆ เหมือนแบบมันมีซากศพอะไรเงี้ย
คุณได้กินยัง
พอกินไม่หมดมันก็จะไม่กินละ พอมันตายปุ๊บมันก็จะไม่กิน ซากศพก็จะเน่าอยู่แถวนี้ มันก็เลยมีกลิ่นแถวเนี้ย เจ้ามังกร komodo เนี่ยครับ มันก็จะแบบกินซากสัตว์ครับ ถ้าตรงไหนที่เราเดินเข้าไปแล้วครับ รู้สึกว่ามีกลิ่นเหม็นๆอะไรเงี้ยครับ แสดงว่าอาจจะมีเจ้ามังกร komodo อยู่ครับ ระหว่างทางที่เราชมมังกร komodo เสร็จแล้วนะครับ ระหว่างทางที่เราเดินกลับครับ เราก็จะเจอแบบมีน้องกวางตัวเล็กครับ น่ารักครับ ซึ่งไกด์ก็บอกว่ากวางพวกนี้ครับ เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารเจ้ามังกร komodo ครับผมแม่ ก่อนพวกเรากลับไปขึ้นเรือครับ เอ้า นอนอยู่หนึ่งตัวครับ ริมหาด โอ้โห ให้เราเดินเข้าป่าไปครับ ครึ่งชั่วโมง ระหว่างทางที่ไปจุดต่อไปครับแม่พี่ไกด์เรือของเราครับก็มาแจกข้าวครับเป็นข้าวกล่องน่ารักทีเดียวครับ ทานง่ายครับเป็นข้าวไก่ทอดไข่แล้วก็มีราดเครื่องแกงนิดหน่อยผัดผักเนย อิ่มครับแม่สบายเหมือนกันนะฮะเที่ยวแบบนี้ จุดต่อไปครับเป็นจุดดำน้ำตื้นครับเขาบอกว่าอยู่แถวแมนต้าพอยต์ครับคือทากามากาซ่าฮะ คือจุดนี้เรือเขาจะไปเกยตื้นเลยครับ แล้วก็ให้เรากระโดดลงไปครับ ดำน้ำเล่นครับ ดำน้ำตื้น snorkel ครับ ถ้าเกิดใครที่แบบชอบทาง snorkel นี่ก็น่าจะถูกใจเป็นอย่างมากครับ น้ำใสแจ๋ว จุดต่อไปครับใกล้ๆกันครับ หลังจาก snorkel น้ำตื้นมาแล้วครับ จุดนี้เป็น snorkel ครับ น้ำลึกครับ จุดนี้คือทางร้านพูดมาว่าถ้าเกิดเราโชคดีพอครับ เราก็จะเจอ Manta ครับ เพราะว่าใช้ดวงล้วนๆ แล้วก็มันไม่ได้มีทั้งปีครับ ตรงนี้โชคดีครับ เราถึงจะเจอ วิธีการลงไปดู Manta นะครับ ก็คือ เรือเนี่ยเราจะไปส่งเราตรงต้นน้ำครับ แล้วก็เราก็จะไหลมาเรื่อยๆครับ แล้วเรือก็จะวนมารับที่ปลายน้ำครับ ระหว่างที่เราไหลมานะครับ เราก็มองดูข้างล่างแนวลึกเลยครับกะว่าน้องอยู่ข้างล่าง1ตัว2ตัว แต่โอ้โหมาแบบไม่เบรกกันเลยครับ มาผิวน้ำจนตกใจจนกรี๊ดลั่นกันไปหมดเลยฮะ มันฮิวใจพวกเราได้มากจริงๆครับ จุดนี้คือมันเป็นไฮไลท์ของผมมากครับ จนผมแบบไม่อยากจะไปจุดต่อไปเลยครับ ผมเลยอยากให้ทางเรือหรือว่าของทริปเนี่ยครับ วนส่งเราตรงนี้อีก2รอบ3รอบครับ เราจะอยู่ตรงนี้ครับผม พวกเราก็กระโดดซ้ำครับ วนไปวนมาเรื่อยๆครับ ดูจากกล้อง 360 องศา ใครที่ไม่มี skill ครับ ก็คือต้องใส่ชูชีพ ใครที่เอาตัวรอดได้ครับ ดำน้ำตื้นได้ ดำ free dive ได้เนี่ยก็ไม่ต้องใส่ครับ บ้านเมืองเขาจริงๆก็ไม่ได้บังคับอะไรขนาดนั้นครับ คือมันมารอบตัวครับ ตัวสุดท้าย Black Manta ครับ Black Manta เนี่ยสามารถเจอน้องได้ที่นี่แหละครับ น้องน่ารักจริงครับ ดำทั้งตัว ทั้งหัวทั้งท้ายทั้งท้องดำทั้งหมดเลยครับ โอ้โห สวยงามครับ แต่เจ้าพวก Manta แบบนี้ก็ไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะครับ แต่คือผมโชคดีในช่วงที่ผมไปมันเป็นช่วงที่แบบ มันเข้ามาพอดีครับ ผมถามทางไกด์ครับ ทางไกด์ก็บอกว่ามันเป็นเพราะว่ามีน้ำ2มหาสมุทรครับ มันไหลมาบรรจบกันอาหารมันก็เลยเยอะครับ แล้วก็ทำให้ Manta ก็มาวนในจุด cleaning station ตรงนี้เยอะมากๆ
Kapal tuh.
ส่วนคนบนเรือครับที่ไม่อยากลงแล้วครับ โอ้โหกรี๊ดกราดครับยืนนับ
Three.
Manta กันท้ายเรือ บางคนก็ทนไม่ไหวครับ หยิบฟินออกมาใส่ หยิบชูชีพออกมาใส่ เตรียมกระโดดในรอบต่อไป แต่จากดำน้ำดู Manta ครับหมดแรงครับ นั่งเรือกลับฝั่งครับผม จบทริปอันแสนเหนื่อยของพวกเราแล้วครับ เป็นทริปที่ประทับใจมากๆครับ เรียกว่าคุ้มมากกับ one daytrip ที่ komodo ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ว่าพวกเราจะไปดำน้ำกันที่ไหนกันต่อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พบกันกับ 1000Ways ครับ